G-View Advice ASRock King IT Network
Cliptech
สวัสดีครับพบกับตั้มที่ OverclockZone TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมก็มี Modem Router จากทาง TP-Link มานะครับ ตัวนี้มาในชื่อรุ่นว่า VR900 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น Modem Router อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ ADSL แล้วก็ VDSL หลายๆคนจะสงสัยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนี้ ADSL เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ายังมีคนใช้อยู่นะครับ หลาย ๆ ที่นะครับที่ไฟเบอร์ออปติกเข้าไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะใช้ VDSL กันแทนนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ให้บริการหลาย ๆ ค่ายนะครับที่ยังให้บริการตรงนี้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Speed Wireless ที่เป็น AC 1900 นะครับ โดยที่จะแบ่ง 2.4 GHz ออกมาเป็น 600 Megabit per sec นะครับ แล้วก็ 5 GHz ที่ 1,300 Megabit per sec นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มี CPU ที่เร็วนะครับ CPU ตัวนี้ก็จะมีความเร็วอยู่ที่ 1 GHz นะครับ เป็น Dual Core อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีมาให้ก็จะมี USB 3 ด้วยนะครับ USB 3 ตรงนี้เนี่ยเราไปเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นพวก 3G dongle พวกนี้นะครับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับจากค่ายผู้ให้บริการนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้บริการอยู่ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตของเรามีปัญหานะครับ ADSL เราหลุดหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ มีพอร์ต WAN อีกพอร์ตหนึ่งนะครับพอร์ต WAN ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น eWAN นะครับเอาไว้สำหรับ ต่อเน็ตแบบธรรมดานะครับในกรณีที่เราต่อเน็ตแบบไฟเบอร์มานะครับแล้วก็ต่อเข้า ONU แล้วก็เข้าตัวนี้เป็นเราเตอร์ก็ทำได้นะครับโอเค มาดูความพิเศษของเขาดีกว่านะครับว่าข้างในจะมีอะไรมาให้เล่นบ้างนะครับแล้วก็ความสามารถจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ แกะกล่องออกมานะครับด้านในอย่างที่เห็นเลยนะครับอย่างแรกก็เห็นตัว product เลยนะครับห่อไว้อยู่ ติดอะไรเนี่ย ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูตัว product กันอีกทีนึงนะครับด้านในก็จะมี Quick Installation Guide นะครับแล้วก็ Technical Support นะครับ License Notice แล้วก็ Quick Installation Guide เราลงมาด้านล่างตรงนี้ก็มีเสาอยู่นะครับทั้งหมด 3 เสาด้วยกัน เสาตัวนี้นะครับก็จะมีทั้ง 2.4 GHz และก็ 5 GHz อยู่ในตัวเดียวกันนะครับโดยจะแบ่ง 2.4 ออกมาเป็น 2 dBi นะครับแล้วก็ตัว 5 GHz เนี่ยจะเป็น 3 dBi สาย RJ11 นะครับให้มา 2 เส้น RJ45 1 เส้น หรือสายแลนนั่นเองอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัว splitter แยก VDSL นะครับ ก็หมดแล้วนะครับในกล่องมีแค่นี้ ตัว Product นะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเรามองจากด้านหน้าไปจะมองเห็นเป็นสีขาวล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสีนะครับก็ทำมาอย่างดีนะครับ สีตัวพลาสติกตัวนี้เนี่ยถ้าแกะดูด้านในนะครับ มันจะเป็นจับเนี่ยมันไม่มีรอยนะครับ เพราะว่าสีขาวด้วยแหละ มันก็เป็นรอยลำบากนะครับ ผิวเนี่ยเขาจะเหมือนว่ามีพลาสติกมาครอบอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็เริ่มจากด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ power ไฟ 2.4 ไฟ 5 GHz หรือว่าไฟ USB นะครับ จะอยู่ทางด้านบนทั้งหมดเลย ตรงกลางนะครับสกรีนโลโก้ครับว่า TP-Link ดูด้านข้างนิดนึงนะครับ ถ้าดูด้านข้างจะเห็นว่ามันก็สวยดีนะครับ การดีไซน์ตัวนี้นะครับก็แตกต่างจากตัว TP-Link อื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นออกแนว modern นะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้วัสดุตรงนี้นี่น่าจะเป็นพลาสติกทำสีโลหะนะครับ ตามที่เห็นเลย ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นิดนึงก็จะมี USB 2.0 อยู่ด้วย ด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เจาะรูไว้ทั่วเลยนะครับ เป็นรูระบายอากาศของเขา ด้านล่างนะครับ เริ่มจากช่องแรกนะครับ ก็เป็นช่อง RJ11 นะครับ เสียบ ADSL หรือ VDSL นะครับ ด้านข้างอีกนิดนึง ตรงนี้ก็เป็น USB 3.0 ตามด้วยปุ่ม Reset ขาแลนนะครับ ทั้งหมด 4 พอร์ต แล้วก็มีขา WAN อีกขาหนึ่งที่ผมบอกไปนะครับ เป็น eWAN คือช่องที่ 4 ตัวนี้นะครับ วัสดุนะครับที่มาทำสายแลนไอช่องพอร์ตแลนตัวนี้ก็เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ power ตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งเคยเจอเราเตอร์ที่เป็นเปิดปิดอย่างนี้นะครับ ปกติเขาจะเป็นปุ่ม push ลงไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเปิดสวิตช์แบบว่าเปิดปิดอย่างนี้นะครับ ก็แปลกตาดีนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นไฟ DC source ขาเข้าครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้นะครับก็จะมีปุ่ม LED นะครับ เปิดปิด LED หรือเปิดปิด Wi-Fi และปุ่ม WPS นะครับ กดได้จากตรงนี้เลย ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสา Wi-Fi นะครับ เอาไว้เสียบเสา 3 เสาด้วยกัน ด้านล่างนะครับ หรือว่าตัวฐานของเขาเนี่ยก็จะมียางรองกันลื่นอยู่นะครับ3จุดด้วยกัน 2 จุดตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งยาวๆตรงนี้เลยนะครับ เวลาการใช้งานจริงนะครับ การตั้งแล้วก็โยกเยกดูนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยโยกไปโยกมานะครับ มาทดลองเล่นกันนะครับสำหรับเจ้าตัว VR 900 ตัวนี้นะครับ Default IP ของเขาก็จะเป็น 192.168.1.1 นะครับ เข้ามาถึงนะครับก็เซตให้ถูกต้อง พอเสร็จแล้วนะครับเขาจะเข้ามาถึงหน้า Quick Setup นะครับ การเชื่อมต่อแบบ Quick Setup ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เขาจะมีค่า default ที่เป็น ADSL และ VDSL ของไทยมาให้ทั้งหมดเลยอย่างที่เห็นนะฮะตรงนี้นะครับผมไม่มี ADSL หรือ VDSL ให้เชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะกัน ไปในหัวข้อ Basic ก่อนนะครับ หน้า Basic นะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้าแรกของ Network Map ก็จะเป็นลักษณะตามนี้เลยนะครับ UI นะครับ โดยรวมแล้วก็จะเหมือนกับตัว TP-Link ตัวอื่นนะครับ ในหัวข้อ Wireless Guest Network USB Setting นะครับ ก็จะทำการ Sharing ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Print Server หรือว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ Parental Control IPTV มาดูต่อกันที่หน้า Advanced กันดีกว่า หน้าแรกก็เป็นหน้า Status นะครับ ตามนี้เลย Operation Mode นะครับ เป็น DSL Router หรือว่าจะเป็น 3G 4G Router Wireless Router นะครับ ก็เลือกใช้เอา Network นะครับ ตรงนี้อันแรกก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อขา WAN เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา LAN Setting นะครับ เปลี่ยน IP ของตัวเราเตอร์ตัวนี้เอง แล้วก็เรื่องการแจก DHCP อยู่ตรงหน้านี้เช่นกัน Interface Group นะครับ ในการทำกรุ๊ปของสาย LAN นะครับ หรือว่าการทำคล้ายๆกับ VLAN นั่นแหละ DSL Setting Dynamic DNS มีมาให้ 2 ตัวนะครับ DYN แล้วก็ No IP Advanced Routing VPN IPv6 นะครับ IPTV ในหัวข้อ Wireless ตรงนี้นะครับ ก็เลือกได้ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz WPS Mac Filtering นะครับ Wireless Schedule Static Advanced Setting ผมจะกดให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ในหัวข้อ Guest Network นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิด Guest Network ได้นะฮะ ในหัวข้อของ NAT นี่ครับ ไล่ให้ไปเรื่อยๆเลย USB Setting Setting ตรงนี้ผมไม่ได้เสียบนะครับ ถ้าเสียบแล้วเขาก็จะเจอนะครับ ขึ้นดิสขึ้นมา Folder Sharing นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถ Sharing ได้อย่างที่เห็นนะครับ เป็น Media Server หรือว่าจะเป็นแชร์แบบSamba นะครับ FTP ผ่านเน็ตนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้หมดเลย Authentication นะครับ ก็เปิดได้นะครับสำหรับ การแชร์แบบมี รหัสนะฮะ Print Server 3G 4G Setting นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอลองเล่นดูหน่อยดีกว่า เพราะว่าของบ้านเราจะมีไหม ตรงนี้ไม่มีของบ้านเรานะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าพอเสียบไปแล้วเนี่ย มันสามารถใช้งานได้อยู่แล้ว 1อ๋อ นี่นะฮะ เราสามารถใส่ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ Parental Control Bandwidth Control นะครับ การทำ QoS ตัวนี้ทำได้ง่ายๆ เช่นกันนะครับ ก็ใส่ไปเลย Upstream Downstream เท่าไหร่นะครับ เท่านี้เอง หัวข้อ Security นะครับ Access Control หรือว่าจะเป็นพวก Blacklist นะครับ ต้องการ MAC address ไหนเข้า Blacklist บ้างก็สามารถมา add ได้จากตรงนี้อีกเช่นกัน อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น System 2 นะครับ ก็จะมี 2 อย่างเท่านี้เองนะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับการ config เจ้าตัว VR 900 ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นง่ายนะครับ ตามสไตล์ basic ของ TP-Link เองเลย มาทดสอบเจ้าตัว VR 900 ตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อได้ที่speed 600 Megabit per sec นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อจะเป็น USB Wi-Fi จากทาง TP-Link นะครับ รุ่น T9U H นะครับ ตัวนี้นะครับปกติก็จะ connect ได้เต็ม speed แต่ว่าตอนนี้ผม connect ได้แค่ 600 Megabit per sec เท่านั้นนะฮะ ก็ทดสอบการโยนไฟล์กันเลยดีกว่านะครับ ไฟล์ขนาด1 กิกะไบต์นะครับ ระยะห่างจากเราเตอร์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร มาดูspeed กันเลยครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ speed เนี่ยตอนนี้เขาก็วิ่งนิ่งดีเลยนะครับ สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 230 Megabit per sec ขึ้นมา 313 นะครับ โอเค ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 200 Megabit per sec สำหรับการดาวน์โหลด มาดูอัปโหลดกันบ้างนะครับ อัปโหลดนะครับ speed วิ่งขึ้นไปอยู่ 348 เมก 374 Megabit per sec แล้ว มีตกแกว่งบ้างเล็กน้อยนะฮะ โอเค เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการโยนไฟล์ขาฝั่งอัปโหลดนะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 280 Megabit per sec ครับ ที่ระยะ 40 เมตรนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัว VR 900 ตัวนี้นะครับ จะทำประสิทธิภาพได้ดีขนาดไหนครับ ตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อได้ที่speed 180 Megabit per sec นะครับ อย่างที่เห็นเลยที่ระยะ 40 เมตรตรงนี้ ไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ขอใช้สัก 500 เมกละกัน ผมคิดว่าน่าจะไปได้อยู่ ดูกันเลยนะครับ ขาฝั่งดาวน์โหลดไฟล์ 500 เมกที่ระยะ 40 เมตร ตอนนี้นะครับ speed สูงสุดเท่าที่เห็นจะอยู่ที่ 62 Megabit per sec ก็ตอนนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ ผมคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 Megabit per sec นะครับ ก็เรียกได้ว่าระยะ 40 เมตรตรงนี้ขาดาวน์โหลดยังทำได้โอเคอยู่ มาดูในฝั่งอัปโหลดกันบ้างนะครับ ไฟล์ขนาด 500 เมกเท่าเดิม speed สูงสุดที่เห็นตอนนี้นะครับ ขาฝั่งอัปโหลดจะอยู่ที่ 94 เมกะบิต per sec นะฮะ แต่ความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ ผมให้อยู่ที่ประมาณ 70 เมกะบิต per sec นะครับสำหรับขาฝั่งอัปโหลด Archer VR 900 นะครับ ก็ผลทดสอบอย่างที่เห็นเลยนะครับ ทางระยะใกล้ระยะไกลนะครับ ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ ตัวนี้นะครับผมไม่อยากให้มองว่าเป็น ADSL router หรือ VDSL router นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น router ทำอะไรก็ได้นะครับ คุณต่อจาก ONU เข้ามาตัวนี้ connect ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่าตัวนี้เป็น ADSL router แล้วจะมองว่าเป็น ADSL router เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถทำเราเตอร์ได้หมดทุกแบบนะครับ เพราะว่ามีขา eWAN มา 1 ช่องนะครับ คือพอร์ต LAN ช่องที่ 4 นั่นเองนะครับ เราก็ไปสามารถเชื่อมต่อทำเป็นเราเตอร์ได้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่มีแถมมาให้ก็คือตัว USB นะครับ USB 2.0 และก็ 3.0 ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในการ sharing ไฟล์นะครับ ถ้าเราเอาไปตัวนี้ไปเป็น NAS ย่อมๆที่บ้านนะครับ ก็เสียบ USB 3.0 ไปซะนะครับ แล้วก็ USB 2.0 เนี่ยเราเอาไปเสียบพวก 3G dongle พวกนี้ก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าการใช้งานตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ เมื่อกี้ที่ผมลองเล่นนะครับ มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่ามันร้อนนะครับ คือผมเสียบทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีเนี่ยเครื่องจะเริ่มร้อนมากนะครับ เครื่องจะร้อนออกมาจากทางด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ โซนนี้ สองโซนนี้นะครับจะร้อนร้อนออกมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แต่ผมก็ทดลองเสียบไปสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเสียบนานๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าผมลองวัดอุณหภูมิดูแล้วนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ อุณหภูมิก็ยังคงที่นะครับ คือไม่ร้อนไปกว่านี้ แต่ว่าจะออกแนวร้อนๆออกมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อไปน่าจะพอใจแหละครับ เพราะว่า CPU ของเขาเนี่ยมีความเร็วถึง1 GHz เป็น Dual Core นะครับ สามารถใช้งานแชร์ไฟล์อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Beamforming ระยะไกลไม่มีปัญหาอย่างที่ผม test นะครับ ส่วนเรื่องราคาของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 6,390 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับการดีไซน์ดีๆอย่างนี้นะครับ คือเป็นของแต่งบ้านได้นะครับ ตั้งไว้ตรงไหนมันก็ดูไม่แบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งไว้ตรงไหนมันก็ดูสวยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง TP-Link ประเทศไทยมากนะครับ ที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ